ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจน้ำภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จับกลุ่มผู้ต้องหาใน2คดี โดยคดีแรกจับกลุ่มตัวนายนพรัตน์อายุ 34 ปี ความผิดฐานครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติด พร้อมของกลางเป็นยาบ้าและอาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกโดยสามารถจับกลุ่มตัวได้ภายในห้องเช่าในพื้นที่ตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้รับแจ้งจากประชาชนว่านายนพรัตน์มีพฤติการลักลอบมั่วสุมจำหน่ายและเสพยาเสพติดภายในห้องเช่าพื้นที่ที่ถูกจับกุม จึงได้ทำการตรวจสอบและเข้าตรวจค้นพบของกลางดังกล่าวก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ช่องเม็กดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนคดีที่2จับกุมตัวนายศรีบุญเรืองอายุ 27 ปีความผิดฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยมีไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจเป็นการกระทำเพื่อการค้า มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติด พร้อมของกลางเป็นยาบ้า 145 เม็ดอาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกและกระสุนปืน โดยจับกลุ่มตัวได้ที่บริเวณกระท่อมนาไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากประชาชนว่านายศรีบุญเรืองมีพฤติการลักลอบมั่วสุมจำหน่ายและเสพยาเสพติด จึงได้เข้าแสดงตัวและทำการตรวจค้นและได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.โขงเจียมเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ที่ห้องประชุมโรงแรมเดอะพาราดิโซ JK ดีไซน์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายเอกพงษ์ ริมเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดกิจกรรมสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทัน และรับมือกับข่าวปลอมให้กับกลุ่มผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ เน้นกลุ่มผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการศูนย์ประสานงาน และแก้ไขปัญหาข่าวปลอม โดยมีนายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารวิสาหกิจ และผู้นำชุมชน ประชาชนเข้าร่วมในกิจกรรม โดยในการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทัน และรับมือกับข่าวปลอม เป็นการบรรยายการอภิปรายเสวนา เกี่ยวกับเรื่องการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและรับมือกับข่าวปลอม ในหัวข้อรู้ให้ไวก้าวให้ทันกับข่าวลวงออนไลน์ โดยจะเน้นกลุ่มผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ เนื่องจากผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของมิจฉาชีพ อีกทั้งจะทำให้เกิดความเข้าใจในกระบวนการตรวจสอบข่าวปลอมได้ด้วยตนเอง วิธีเช็คแหล่งที่มา วิธีสังเกตหัวข้อพาดหัวข่าว และได้รับทราบถึงการแจ้งเบาะแสให้กับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ซึ่งทางด้านของนายเอกพล ริมเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวว่าปัจจุบันอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์มีการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็น AI และมีการเข้าถึงและใช้งานเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของประชาชนทุกกลุ่มช่วงวัย และพบว่าเนื้อหาข้อมูลและข่าวสารไม่ตรงต่อข้อเท็จจริงทำให้เกิดการเข้าใจผิด และส่งผลกระทบต่อประชาชน สังคมและเศรษฐกิจ โดยทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เห็นความสำคัญของการสร้างตระหนักรู้ให้กับประชาชน โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุ เนื่องจากเป็นเป้าหมายหลักที่จะช่วยในการขยายผลเพื่อสร้างวัฒนธรรมในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ก่อนนำมาเผยแพร่หรือส่งต่ออีกด้วย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอหนองไผ่และอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับความเดือดร้อนจากคนร้ายที่ก่อเหตุตระเวนลักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านและทรัพย์สินมีค่า และคนร้ายยังได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าหมายเลขทะเบียน1กไก่คควาย 1530 สีฟ้าที่ลงมือขโมยไปจากพื้นที่ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพัน และขับไปก่อเหตุขโมยเงินและทองรูปพรรณของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวังชมพูของอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และมีผู้เสียหายหลายคนจึงได้โพสต์ลงโซเชียลเพื่อตามหาเบาะแสของคนร้าย ล่าสุดชาวบ้านได้ช่วยกันจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้ในพื้นที่ตำบลท่าวังดีทราบชื่อผู้ก่อเหตุคือนายเบลอายุประมาณ 25-27 ปี โดยรับสารภาพว่าตนเองเป็นคนขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านไปจริง จากนั้นชาวบ้านจึงได้โทรแจ้งตำรวจแต่ตำรวจบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้ต้องปล่อยตัวไปก่อนและต้องรอหมายจับ ขณะที่เจ้าของรถจักรยานยนต์ฮอนด้าหมายเลขทะเบียน1กไก่คควาย 1530 สีฟ้าที่ถูกคนร้ายขโมยไปคนร้ายได้นำไปจอดไว้ที่ป้อมตำรวจมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ด้านนายเรนูเอี่ยมมาผู้เสียหายเล่าว่าตนได้ถูกนายเบลขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้กลางทุ่งนาไปเมื่อเดือนที่แล้ว โดยนายเบลรับสารภาพว่าได้เอารถจักรยานยนต์ของตนไปจริงแล้วได้นำไปจอดไว้ที่ป้อมมวกเหล็กตนจึงโทรแจ้งตำรวจที่ตู้แต่ตำรวจบอกว่าต้องปล่อยตัวไปก่อนเพราะต้องรอหมายจับ
ขโมยรถเครื่องเนาะขโมยตรงไหน
ครับไป ขโมยจะอยู่กลางทุ่งนา กลางทุ่งนาประมาณสักบ่ายโมง
อืม อืมแล้วนานยังครับที่ขโมยไป
ประมาณสักเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งเนาะ
ครับก็มาจับ ตอนประมาณนี่เนี่ยทุ่มนึงเนี่ยทุ่มกว่านี่เนี่ย
แล้วเขายอมรับสารภาพไหมว่า
เขายอมรับหมดเลยว่าเอารถแกล้งผมไป
อ่าแล้วได้โทรแล้วได้โทรหาตำรวจไหมครับ
มีที่ โทรหาครับโทรหาแล้วเขาก็มาประมาณตำรวจตู้ครับ
ตำรวจที่ไหน หมอตำรวจตู้แล้วตำรวจมาเขาว่าไงบ้างครับ
เขามาก็คือเขาต้องรอหมายศาลมาจับ
หมายจับ
หมายจับมาเพราะว่ามันจับไม่ได้เพราะว่ามัน เราคือไม่ได้แจ้ง
เราแจ้งแล้วเขาแต่เขายังไม่มาจับ
เขาแจ้งไปแล้วมันยังไม่มีหมายจับ
อ๋อ
ก็เลยว่าตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้
อืม
ต้อง
ตำรวจให้ปล่อยตัวไปก่อน
รอปล่อยตัวก่อน
เรือเอกจิรวัฒน์โอจารุทิพย์ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการในฐานะหัวหน้าคณะทำงานควบคุมปริมาณสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าปัจจุบันปริมาณของสุนัขจรจัดภายในเขตพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังมีการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรสุนัข และมีจำนวนที่ไม่แน่นอนอีกทั้งพื้นที่โดยรอบของท่าเรือแหลมฉบังไม่มีรั้วปิดมิดชิดจึงทำให้สุนัขสามารถผ่านเข้าออกได้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อท่าเรือแหลมฉบังอาทิการก่อให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้าการเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่รวมไปถึงความเสี่ยงด้านสุขอนามัยและปัญหาด้านสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นเพื่อเป็นการควบคุมปริมาณสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังและเป็นการลดความเสี่ยงดังกล่าวที่อาจจะเกิดขึ้น จึงได้มีการดำเนินการควบคุมจำนวนประชากรสุนัขโดยการทำหมันสุนัขและฉีดยาพิษสุนัขบ้าในบริเวณบ้านพักของพนักงานท่าเรือแหลมฉบังและภายในบริเวณเขตรั้วศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังเพื่อความปลอดภัยของพนักงานท่าเรือแหลมฉบังผู้ประกอบการท่าเรือตลอดจนผู้ที่เข้ามาใช้บริการซึ่งได้มีการทำหมันสุนัขจรจัดไปแล้ว175ตัวเป็นเงินทั้งสิ้น 210,000 บาท
ครับผมเรือเอกจิรวัฒน์โอจารุทิพย์ครับผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบังครับสำหรับวันนี้เราจะมาที่โครงการควบคุมปริมาณสุนัขและแมวจรจัดในท่าเรือแหลมฉบังนะครับสำหรับโครงการนี้เราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายน 2 เดือนนะครับ เราทำหมันสุนัขมาเรื่อยๆนะครับจำนวนสุนัขที่เราทำได้เนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 175 ตัวครับ ซึ่งจากการสำรวจปริมาณสุนัขจรจัดที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเรามีกว่า 300 ตัวครับ สาเหตุที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า สุนัขจรจัดที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ พบว่าบางครั้ง สร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการ ท่าเทียบเรือแล้วก็พนักงานตลอดจน ผู้มาใช้บริการในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง อีกทั้งยังกระทบต่อ การ operation ในการนำเข้าส่งออกสินค้านะครับ เราจึงมีโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อทำหมันสุนัขควบคุมปริมาณ ไม่ให้มีปริมาณที่มากเกินไป แล้วก็มีการฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านะครับ เพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กิจกรรมนี้ก็ได้รับความร่วมมือทั้งส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ที่บ้านเลขที่ 11 หมู่ที่ 7 ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน นายกฤษเพชร เพชรบุรณิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 10,000 บาท เพื่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติ นายจรัญ ตันกาบ อายุ 52 ปี กรณีเสียชีวิตด้วยเหตุอุทกภัย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวราษฎรผู้ประสบภัย จากนั้นเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 149 หมู่ที่ 1 ตำบลศรีภูมิ อำเภอท่าวังผา มอบเงินพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 10,000 บาท เพื่อให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยพิบัติ นายยุทธภูมิสิริรัตน์อายุ 40 ปี กรณีเสียชีวิตด้วยเหตุอุทกภัย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวราษฎรผู้ประสบภัย ทั้งนี้จากกรณีเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2567 เวลา 3 นาฬิกา ได้เกิดเหตุอุทกภัย น้ำป่าไหลหลากและดินสไลด์ อันเนื่องมาจากร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลาง ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 3 ราย ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ทหารพรานจากทุกกองร้อย ได้ออกทำการช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับหน่วยงานราชการและเอกชน เนื่องจากลำน้ำแม่กกหนุนขึ้นสูง เข้าท่วมตำบลท่าตอน ตำบลแม่นาวาง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ด้านนางสริญญาคำพาแก้วในอำเภอแม่อาย สั่งทุกส่วนราชการช่วยเหลือประชาชน โดยที่บ้านดอยแหลมหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 32 ได้นำรถแทรกเตอร์และกำลังพล เข้าทำการช่วยเหลือเปิดเส้นทางสัญจรบ้านดอยแหลมได้สำเร็จ ส่วนราชการ ทหาร อส. ส่วนเอกชนทำการค้นหาผู้สูญหาย พบผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6 ราย และบาดเจ็บ 3 ราย หลังจากเกิดดินสไลด์บริเวณบ้านดอยแหลมหมู่ที่ 9 ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝาง ได้ให้ทุกส่วนราชการช่วยเหลือประชาชน โดยโครงการชลประทานเชียงใหม่ ได้นำรถบรรทุกน้ำ รถขุด เครื่องสูบน้ำ ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอฝาง ล่าสุดถูกน้ำท่วม 4 ตำบล 33 หมู่บ้าน 3,000 ครัวเรือน 9,000 คน หลายหมู่บ้านระดับน้ำสูงรถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ หลังระดับน้ำลดลงจะทำการเข้าสำรวจความเสียหายทั้งหมดอีกครั้ง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลาย ๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม 5 เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ 1. อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว 2. ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรก คือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีด2เส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่ 2 คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงานควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท ABC ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่า ใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท ABC เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง 3. เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย 4. การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง ETDA ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ 5. ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆ แทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้น เป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ 5 วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด มาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืน ยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติ รักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกาย เราไม่เสียดาย ตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืน เช่นรักคู่รัก แม้รักดังกลืน ยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติ รักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกาย เราไม่เสียดาย ตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติ รักแสน พิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย